สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ โดยในคลิปนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับผู้ปกครองที่จะได้รับเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาท โดยวันนี้เรามีข่าวมาแจ้งค่ะ ว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่ก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารมาจากแฟนเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า ซึ่งได้แจ้งข่าวออกมาแล้วนะคะว่าทางกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมจ่ายเยียวยานักเรียน สองพัน บาท ถึงมือผู้ปกครองภายใน เจ็ด วัน ความคืบหน้ามาตรการให้ความช่วยเหลือเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาช่วงโควิด สิบเก้า โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครอง สองพัน บาทต่อนักเรียน หนึ่ง คนครอบคลุมนักเรียนทุกสังกัดกว่า สิบเอ็ด ล้านคน โดยกระทรวงศึกษาธิการพร้อมจ่ายภายใน เจ็ด วัน หลังจากได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง คาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงต้นเดือนกันยายนนี้ พร้อมตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครอง หากยังไม่ได้รับสิทธิ์ โดยโรงเรียนรัฐบาลสังกัดสพฐ.โอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไป สถาบันอาชีวศึกษา ผู้ปกครองสามารถรับเงินสดที่วิทยาลัยตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไป โรงเรียนเอกชน ผู้ปกครองรับเงินสดได้ที่โรงเรียน หรืออาจรับเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ เจ็ด เป็นต้นไป ส่วนกศน.ผู้ปกครองสามารถรับเงินสดจากกศน.อำเภอหรือศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาตั้งแต่วันที่ เจ็ด เป็นต้นไป วันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยานักเรียนมาฝากกันนะคะ ถ้าได้รับเงินแล้วหรือไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ